สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชน ทุกคนทุกท่าน วันนี้วันเลือกตั้งนะครับ 14 พฤษภาคมมาถึงแล้วนั่นเพื่อน อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะครับ วันนี้Fear and Greed Index 48 เหมือนเมื่อวาน บรรยากาศในตลาดคริปโตสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์ ตลาดคริปโตตลาดหุ้นน่าเบื่อนะครับ เพื่อนผมเองยังไลน์มาบอกไม่อยากดูข่าวนะไม่อยาก ดูคลิป ไม่อยากดูพอร์ต ไม่อยากดูอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เข้าใจความรู้สึกทุกคนนั้นเพื่อน แต่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องจารึกเอาไว้ โดยเฉพาะสำหรับ Bitcoin นะครับ เพราะอะไร ข่าวนี้เขาบอกว่า Bitcoin address ที่มี 1 Bitcoin ขึ้นไปเนี่ย ตอนนี้ไปแตะ 1 ล้าน address แล้ว นะครับ ก่อนอื่นต้องขอเรียน Bitcoin address ไม่ได้หมายถึง Bitcoin wallet นะครับ Bitcoin address คือที่อยู่ของ Bitcoin คือ ID ของ Bitcoin Bitcoin wallet คือหรือ Crypto wallet เนี่ย คือโปรแกรมที่ขับเคลื่อน Bitcoin นะครับ อาจจะ ต้องการโอนจากนายกไปนายขอกี่ซาโตชิกี่ Bitcoin เนี่ย Bitcoin Wallet ถือ private key ที่มาไขกุญแจในการโอนนะครับ เพราะนั้นข่าวที่บอกว่า 1 ล้าน address มี 1 Bitcoin เนี่ยนะครับ หรือ 1 ล้าน address ที่ถือ 1 Bitcoin ขึ้นไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่า 1 ล้านคนถือ 1 Bitcoin ขึ้นไป อาจจะมีคนที่ ใน Ledger Nano ถือ 1 Bitcoin นะครับ ใน Trezor อาจจะถือ 2 Bitcoin หรือถือ private key ที่สามารถไขกุญแจได้ 2 Bitcoin นะครับ ก็ ประเด็นก็คือ ท่ามกลาง บรรยากาศของนโยบายรัฐนะครับ ข่าว FOMC CPI PPI เพดานหนี้อะไรต่อมีอะไรเนี่ย address เพิ่มขึ้นนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับที่มากขึ้น คนที่อาจจะรู้สึกเบื่อนะ เบื่อกับข่าวร้าย เบื่อกับข่าวพี่ตี CC SEC CFTC เนี่ย อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ เบื้องหลังของ FUD ต่างๆ เนี่ย การยอมรับมากขึ้นนะครับ การยอมรับไม่ได้น้อยลงนะครับ เพราะนั้นสาย VI อดทนกันนิดนึง เด็กรุ่นใหม่สุดท้ายเขาจะเห็นนะครับ เขาจะเห็นค่าในเรื่องของ หรือเขาจะเห็นปัญหาในเรื่องของเงินเฟ้อ วิกฤตธนาคาร คอร์รัปชัน มากขึ้นทุกวันนะครับ สุดท้ายคนรุ่นใหม่เขาต้องเห็นคุณค่าของความเป็น decentralization เห็นคุณค่าของการกระจายอำนาจ เห็นคุณค่าของการ หรือความโปร่งใสของเทคโนโลยีบล็อกเชน การที่เราสามารถ control asset control เงินของเราเองได้นะครับ เช่นกัน altcoin ในอนาคตสุดท้าย altcoin ที่มี utility ดีๆนะครับ มี use case ดีๆ อนาคต มันต้องขึ้นแน่นอนนะครับ Bitcoin ราคาที่เราฝันไว้ว่า 1 Bitcoin จะไปแตะ 2 ล้านอีกครั้ง จะไปแตะ 5 ล้าน ไปแตะ 10 ล้านเนี่ย ผมเชื่อว่าต้องเกิดขึ้น คนที่ อดทนในวันนี้นะครับ คนที่เห็นคุณค่าของ Bitcoin เห็นคุณค่าของ Cryptocurrency ในวันนี้เนี่ย จะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับผลประโยชน์มากที่สุดในอนาคตนะครับ เพราะนั้นอดทนไปด้วยกันอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ วันนี้สั้นๆประมาณนี้ขอตัวไปเลือกตั้งก่อน เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม